สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กับผมใน MajikTH นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนโหลด map ใน Minecraft นะครับที่เล่นกันและรีวิวกันไปมาเนี่ยแหละ ก็วันนี้เราก็ต้องเข้า Play Store เพื่อจะไปกดโหลดนะครับผม เขียนว่า MCPE นะครับมันก็จะขึ้นมาว่า M แป๊บนึงนะ MCPE นะครับมันก็จะขึ้นว่า for Minecraft Launcher นะครับผม เราก็ทำการติดตั้งนะครับเอาคุยยังไม่อัปเดตเลยนี่วะ นั่นแหละครับผมก็ เข้ามาต่อนะครับ วันนี้เราก็เข้าไปที่มันเขียนว่า map เนี่ย MAP นะครับ map เข้าไปนะครับ แล้วมันมี map ต่างๆนานาให้คุณโหลดเลยนะครับเป็น map ที่ รองรับใน 0.13.0 นะครับผม มีหลายหลาย map ละ เฮ้ย นี่ map อะไรวะ map บ้านยักษ์เหรอ โอ้ยน่าสนใจอยู่เดี๋ยวลองโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยโอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยนะครับผมเล่นเล่นเล่นแป๊บ ตอนแรกก็ทีแรกก็ เวลาลองปุ๊บมันก็จะหลุดออกเลย นี่ครับจอจะดำเอ้าไม่ดำแล้ว มาแล้ว เอาไอสัตว์ เป็นห้องเก่านี่หว่า เมื่อกี้แมปที่เราโหลดมาก็คือ อะไรวะ อันนี้มั้ง เอ้ยอะไรวะ ขาวยังก็เอา เอ้ย สุดยอด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ปลั๊กอินอะไรวะโอ้สุดยอด ยอด แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเหมือน spawn อ่ะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อะไรประมาณนี้ป่ะ แล้วอันนี้วิ่งไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย บ้านยักษ์เหรอ โอ้โห เอ้ยอันนี้ diamond ใช่ไหมเนี่ย โอ้ เอาเป็นว่าคงมีแค่นี้นะครับผมที่จะมารีวิวผมจะมาเล่น map นี้ต่อเรื่อยๆเนี่ยโอ้ยกล่องครับ ครับ อินเทเบิล โอ้ อันใหญ่มือมา แล้วคนมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ยอดจริงๆนะครับผมแมปนี้ โอเค เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับว่าผมจะมาเล่นแมปนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยรู้สึกก็จะมันนะฮะ น่าจะมีของให้เก็บอะไรประมาณนี้นะ โอเค เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม